หลังจากที่ได้ดู Alien Earth ตอนที่ 7 ไป เริ่มที่จะกลัว AI กันหรือยังครับ ไม่ว่าจะเป็นเคิร์ช เวนดี้ หรือเด็กหญิงสติแตกอย่างนิฟส์ ที่สุดท้ายซีรีส์นี้เนี่ยทำให้ xenomorph เชื่องเป็นลูกหมา ส่วนหุ่นยนต์น่ากลัวที่สุดครับ ในวันนี้เนี่ยเช่นเดิมเรามา recap พูดคุยกันกับ Alien Earth ตอนที่ 7 ว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
What did you do?
ในตอนที่ 7 เริ่มตอนวันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกำหมัดกันทั่วหน้าแล้วใช่ไหมครับ กับความเป็นเด็กของสไลลี่ที่ถูกหลอกใช้จากมอโรที่ต้องเอาตัวของอาเธอร์ไปให้กับเวแลนด์ยูทานิสุดท้ายก็ต้องขอความช่วยเหลือจากสมีเพื่อนรัก ที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวอะไร ทางด้านของเคิร์ชหลังจากกลับมาจากเวแลนด์ยูทานิเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาเก็บกวาดห้องแลบที่โดนเอเลี่ยนแมลงวันโจมตี และเหมือนเขาเองก็คงไม่ได้คาดคิดครับ ว่าตัวของทูเทิลส์จะตาย จนเวนดี้เนี่ยได้เข้ามาเห็นการตายของทูเทิลส์ก็ยิ่งน่าจะทำให้เธอนั้นเกลียดมนุษย์มากขึ้นไปอีก และจากการที่คุ้นเคยกับ xenomorph ก็เลยสั่งขู่ไปหนึ่งทีครับ เป็นสัญญาณเตือนว่าเวนดี้นั้น เริ่มที่จะคิดปฏิปักษ์กับมนุษย์มากขึ้นทุกที แต่สุดท้ายเนี่ยด้วยการมีพี่ชายอย่างโจ เขาเองก็ได้ชวนเธอหนี และตอนนี้ทางองค์กรเองก็ไม่สามารถติดตามพวกเขาได้ เนื่องจากอาเธอร์เนี่ยได้ปิดระบบไปแล้วเมื่อตอนก่อนครับ เวนดี้เองก็ต้องการพาเด็กๆทุกคนหนีไป ซึ่งนิฟส์เองก็ต้องยอมไปด้วย เหลือเพียงแค่ตัวของเคอร์ลี่ ที่เธอนั้นยังคงจงรักภักดีกับบอยคาวาเลีย ในขณะที่เวนดี้เริ่มที่จะหมดศรัทธาเต็มทีแล้ว แถมตอนก่อนจะออกไปเนี่ย เธอยังใช้ความสามารถพิเศษ อย่างการควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ได้ทำการปล่อยตัวของ xenomorph ออกมาอาละวาด เพื่อหักเหความสนใจอีกด้วยครับ โอ้โห ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะโมโห หรือจะรู้สึกยังไงดีตอนนี้ บอกได้คำเดียวเลยครับว่า ชิบหายหมดแล้ว
ชิบหายหมดแล้ว
ข้ามฟากมาที่สไลลี่กับสมีกันบ้างครับ กับการต้องขนตัวของอาเธอร์ไปให้กับมอโร แต่ก็ดันไปพบกับเคิร์สซะก่อน สุดท้ายเนี่ยก็ดันมาหักมุมที่ว่าเคิร์สนั้นยอมช่วยเหลือ2คนนี้ครับ ทั้งๆที่เขารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยการที่เขานั้นเห็นทุกอย่าง มันเลยทำให้เคิร์สนั้นเป็นคนที่น่ากลัวมากๆไม่แพ้กับเดวิดเลย แต่ผมว่านี่คงเป็นแผนลอบจับเวแลนยูทานิแบบเนียนๆของเคิร์สครับ โดยความที่เขานั้นรู้อยู่แล้วว่ามอโรเนี่ยจะมาบุกที่นี่อย่างแน่นอน ก็เลยให้2คนนั้นตามน้ำกันไปก่อน และโดยความที่เขามีข้อมูลของเหล่าเอเลี่ยนพวกนี้อยู่แล้ว ก็คงจะรู้ว่ายังไง xenomorph จะต้องหลุดออกมาก่อนแน่นอน จึงออกไปดักจับตัวอ่อน และทุกอย่างเนี่ยก็เข้าล็อกครับ สุดท้ายก็ได้ล่อทหารของเวแลนด์ยูทานิรวมถึงมอโรที่กำลังจะเข้ามาเอา xenomorph อีกตัวเข้ามาติดกับ และบอกเด็กๆ2คนว่าพวกเขาเนี่ยถูกกักบริเวณ นี่ก็คงจะเป็นแผนอันแยบยลของเคิร์สล่ะครับ ที่ให้สไลลี่ยอมทำตามแผนของมอโรที่เขานั้นได้ยินมาตั้งแต่แรก แต่ดันเกิดอุบัติเหตุที่ทูเทิลดันตายไปซะก่อนแค่นั้น รวมไปถึง xenomorph ที่ถูกเวนดี้ปล่อย ที่เหลือเองเนี่ยเขาก็ได้ของกลับมาทุกอย่าง ทั้งเด็กๆ xenomorph และมอโร เรียกได้ว่าเข้าทางสุดๆครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าบอยคาเวเลียนเนี่ย รู้เห็นเป็นใจกับเคิร์สด้วยหรือเปล่า เพราะหากใครจำได้ในตอนสุดท้ายของตอนที่ 6 เนี่ย เขาหันมาถามเคิร์สว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยครับ
คำว่าเรียบร้อยดีไหมเนี่ยอาจจะมีความหมายว่า ทุกอย่างที่วางแผนเอาไว้เนี่ยเรียบร้อยดีไหมนั่นเองครับ และสุดท้ายผมว่าเขาน่าจะใช้เหตุผลการบุกของเวแลนด์ยูทานีนี้ เพื่อใช้สิทธิ์ในการยึดครองเอเลี่ยนเหล่านี้แต่เพียงผู้เดียวครับ โอ้โห ต้องค่อยสมกับฉายาเด็กอัจฉริยะหน่อย จริงๆเนี่ยตอนนี้ผมแอบสงสารอาเธอร์เหมือนกันนะครับ อยู่ๆเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในแผนของทั้งคู่ แต่กลับต้องมาตายเป็นเหยื่อให้กับ xenomorph และเมื่อพูดถึงบอยคาเวเลีย ในตอนนี้เขาเองก็ได้รับรู้แล้วครับว่าเจ้าทีโอเซลัส เอเลี่ยนน้องหมึกตัวนี้ฉลาดแค่ไหน มันเป็นทั้งตัวบงการ ตัวเร่งปฏิกิริยาให้เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้น ซึ่งก็น่าจะตรงสเปคของบอยครับ เพราะว่าหากย้อนกลับไปในตอนที่ 2 ของซีรีส์ เขาเคยบอกไว้ว่า เขาอยากคุยกับคนที่ฉลาดกว่าเขา การได้พบเจอทีโอเซลัส ก็คงจะเป็นสิ่งที่เขาตามหามาตลอด กับปัญญาอันสูงส่งของมัน ที่รู้จักแม้แต่ค่าพาย จนในที่สุดเนี่ยเขาเองก็ต้องหาเหยื่อที่เป็นมนุษย์ เพื่อมาเป็นร่างสิงใหม่ให้กับมันอีกที คำถามคือใครกันล่ะ จะเป็นด็อกเตอร์ซิเวียที่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ลงรอยกันแล้วหรือเปล่า แต่ผมว่าคนที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด น่าจะเป็นตัวของโจครับ เพราะโจเองก็ได้ทรยศองค์กร แอบพาน้องสาวหนี ก็คงจะถูกลงโทษตามมา บอยเลยอาจจะเอามาเป็นเหยื่อของเจ้าทีโอเซลัสซะเลยครับ ข้ามฟากมาที่เวนดี้ โจและก็นิฟส์ที่กำลังหนี แต่พวกเขาเนี่ยได้ดันไปพบกับหลุมศพของตัวเอง มันเลยอาจจะทำให้ฉุกคิดได้ว่าพวกเขานั้นย้ายร่างใหม่มาแล้วครับ แล้วจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างนี้เนี่ย มันคือของจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ AI ที่ดันคิดว่าตัวเองกลายเป็นมนุษย์ คล้ายๆกับหนังเรื่อง AI ของสตีเวน สปีลเบิร์กเลยครับ พวกเขาเนี่ยตายไปแล้วจริงๆ หรือนี่เป็นเพียงการจำลองความทรงจำของพวกเขาขึ้นมาจากปัญญาประดิษฐ์กันแน่ และเราจะได้เห็นการจู่โจมสุดโหดของ xenomorph ที่เรียกได้ว่าฆ่าทหารทั้งกองภายในพริบตา สิ่งที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นเนี่ยคือนี่มาจากคำสั่งของเวนดี้ เธอเนี่ยตอนนี้ได้กลายเป็นเหมือนแม่ของ xenomorph ไปแล้วครับ เหมือนกับริปลีย์ใน Alien Resurrection น่าสนใจว่าหากเธอเนี่ยพูดคุยกับมันได้ และมันยอมทำตามคำสั่ง xenomorph อีกตัวที่เกิดมาจะยอมทำตามคำสั่งด้วยหรือเปล่า สิ่งนี้เนี่ยมันคงจะทำให้เธอนั้นอยู่เหนืออีกห่วงโซ่อาหาร ไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกล่าอีกต่อไป เหมือนกับที่เคิร์ชเนี่ยเคยบอกเธอเอาไว้ครับ ในการละทิ้งความเป็นมนุษย์ เพื่อให้หลุดพ้นจากการถูกล่า และแล้วเนี่ยจุดแตกหักก็มาถึงนะครับ เมื่อทั้ง 3 คนมาถึงที่เรือ แต่กลับถูกทหาร Prodigy ดักรอไว้แล้ว ซึ่งก็มีเพื่อนของโจอยู่ด้วย เพราะคงจะสงสัยที่เขานั้นถามเรื่องเรือในตอนก่อนหน้านี้ สุดท้ายเนี่ยไปไปมาหาครับ นิฟส์เกิดอาละวาดเสียสติ ได้ฆ่านายทหารที่รับบทโดยพี่ปูสหจักรอย่างโหดเหี้ยม จากพละกำลังเหนือมนุษย์ของไฮบริดอยู่แล้วที่เกินการควบคุมของคน สิ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเธอมีสภาวะจิตใจที่ไม่ปกติตั้งแต่ก่อนย้ายร่างมาแล้ว ในตอนนี้เนี่ยอาการก็เลยกำเริบขึ้นอีกครั้ง ถึงแม้จะลบความทรงจำก็คงจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปครับ รวมไปถึงตัวเวนดี้ก็ช่วยปกป้องเพื่อน จนโจเองเนี่ยก็เริ่มที่จะหวาดกลัวขึ้นมา เลยจัดการยิงปืนช็อตนิฟส์ไป ถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าโจน่าจะคิดได้แล้วครับ ว่าน้องสาวของเขานั้นตายไปแล้วจริงๆ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นเพียงแค่ AI ที่ทำเลียนแบบน้องสาวของเขาเท่านั้น และเขาก็คงกลัวครับว่าหากหุ่นไฮบริดหลุดออกไปจากเกาะนี้ อันตรายจะมาหามนุษย์อย่างแน่นอน เพราะว่าเธอนั้นสามารถควบคุมตัวของ xenomorph ได้ ซึ่งเขาก็เคยเห็นพิษสงของมันมาแล้ว ก็คงคล้ายกับที่ริปลีย์ไม่ยอมให้หุ่น android นำเอาตัวของ xenomorph ลงไปยังโลกครับ เรียกได้ว่านี่จะเป็นจุดแตกหักของสองพี่น้องอย่างแท้จริง อีกทางตัวของ xenomorph ก็ยังคงลอยนวลอยู่ข้างนอกอีกตัว ในตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ยากที่จะคาดเดาครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผม enjoy กับตอนนี้มากๆสำหรับ Alien Earth นะครับ ได้ทั้งสยองและระทึกใจ พร้อมรอตอนจบไม่ไหวแล้ว ซึ่ง Alien Earth เนี่ยมีแผนอยากจะทำถึง 5 ซีซั่น ซึ่งถ้าหากซีซั่นแรกนี้กระแสดี ซีซั่นต่อๆไปเนี่ยมาแน่นอนครับ แล้วเราก็น่าจะได้ไขปริศนาต่างๆกันต่อ ทั้งความขัดแย้งกันของไทม์ไลน์ การ canon กันของเหตุการณ์ต่างๆกับหนังก่อนภาคนี้ หรือจะเฉลยว่าสุดท้าย โลกใน Alien Earth นับเป็นอีกจักรวาลไปเลย ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ ยังไงเสียซีซั่นแรกนี้เนี่ย ก็น่าจะเล่าถึงการล่มสลายของ Prodigy ในตอนจบอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าจะเดือดแค่ไหน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ดู Alien Earth ตอนที่ 7 จบแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง เริ่มกลัวเวนดี้กันแล้วหรือยัง และเคิร์ชจะยังมีแผนอะไรอีกไหม ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ